อิหร่านเต็มใจเจรจากับสหรัฐแต่เงื่อนไขคืออะไร ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางการเมืองและความไม่แน่นอนข่าวล่าสุดจากอิหร่านมาพร้อมกับสัญญาณที่น่าสนใจโดยนายเซยดาอับบาสอารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านออกมาแจ้งให้ทราบในวันเสาร์ที่ผ่านมา 11 ตุลาคม ว่าประเทศอิหร่านมีความพร้อมในการเจรจาที่เป็นธรรมและสมดุลกับสหรัฐอีกครั้งแต่ที่น่าสนใจคือเงื่อนไขที่อิหร่านวางไว้นั่นคือสหรัฐจะต้องมีแผนที่สามารถปกป้องผลประโยชน์ของอิหร่านได้อย่างชัดเจน แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจพลาดไปในการสัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ABTV ของอิหร่านนายอารักชีได้อธิบายลึกซึ้งถึงจุดยืนของอิหร่านในการกลับมาเจรจากับสหรัฐเกี่ยวกับปัญหาทางนิวเคลียร์และการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมายาวนาน นายอารักชียืนยันว่าอิหร่านจะไม่ยอมทิ้งสิทธิ์ในการพัฒนาเทคโนโลยียูเรเนียมบนแผ่นดินของตนแต่พร้อมรับประกันว่าเทคโนโลยีดังกล่าวจะถูกนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์สันติเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่อาจทำให้คนไม่เห็นด้วยกัน นายอารักชียังเปิดเผยว่าปัจจุบันยังไม่มีพื้นที่สำหรับการเจรจากับยุโรป E3 ซึ่งประกอบด้วยฝรั่งเศสอังกฤษและเยอรมนีซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้ผู้คนถามว่าทำไมอิหร่านถึงไม่เปิดโอกาสกับยุโรปในขณะที่พวกเขามีบทบาทสำคัญในการเจรจาในอดีต อย่างไรก็ตามประวัติศาสตร์ก็บอกเราว่าการเจรจาระหว่างอิหร่านกับสหรัฐไม่ใช่เรื่องใหม่ในปี 2558 อิหร่านได้ลงนามในข้อตกลงนิวเคลียร์ JCPOA กับ 6 ประเทศยักษ์ใหญ่ได้แก่อังกฤษจีนฝรั่งเศสเยอรมนีรัสเซียและสหรัฐโดยยอมรับข้อจำกัดในโครงการนิวเคลียร์ของตนเพื่อแลกกับการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรแต่สหรัฐก็ถอนตัวออกจากข้อตกลงในปี 2561 และกลับมาดำเนินมาตรการคว่ำบาตรอีกครั้งซึ่งส่งผลให้อิหร่านต้องลดภาระผูกพันบางส่วนลง ดังนั้นคำถามที่คงค้างอยู่คือจะมีการเจรจาที่ประสบความสำเร็จระหว่างอิหร่านกับสหรัฐหรือไม่และยุโรปจะมีบทบาทในการเจรจานี้ในอนาคตหรือไม่คุณคิดยังไงบ้างขอให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย